สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆพ้อกันอีกตามเคยเนาะจ้า วันนี้ก็เป็นวันเสาร์แล้วพี่น้องเบิ่งแหน่ต้นไม้แถวบ้านเจี๊ยบเหลืองหมดแล้ว ต้นนี้เหลืองครับ เมื่อคืนก็ฝนตกเนาะจ้ะ ฝนตกแล้วก็ตอนเช้าตกน้อยนึง ตอนนี้เจี๊ยบกับแฟนก็สิพาน้องหมา ออกไปย่างแล้วจ้ะนี่เด้เพิ่น สูด สูดอากาศบริสุทธิ์เลยพี่น้องเพราะว่าเจี๊ยบอยู่แต่ในห้อง เจี๊ยบอยู่แต่ในห้องประมาณสามสี่มื้อแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ ไอ อาการไอก็เริ่มไข้แน่แล้วเมื่อคืนพี่น้องเมื่อคืนก็ บ่ค่อยไอแล้วเนาะจ้ะ เริ่มหายแล้วเพราะว่าเจี๊ยบกิน กินน้ำอุ่น ส่วนมากจะกินน้ำอุ่นนะพี่น้อง ส่วนมากเจี๊ยบกินน้ำอุ่นแล้วก็กลางคืนแล้วก็ เจี๊ยบก็สินอนหน้าหน้าทีวีแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ต้นไม้ก็พี่น้องเบิ่งสีแบบ จัดจ้านจัดจ้านมาก สีแดงสีส้มสีเหลืองเต็มเลย ขนาดเจี๊ยบบ่ได้ออกมาแค่สองสามมื้อเลย นี่นะ โอ้โห ฝนคือสิตกอีกแล้ว อันนี้เจี๊ยบก็ มาเอารถเข็นนะจ๊ะ แม็กซ์ ไม่ ไม่แฟนเพิ่นก็ ให้เจ้าของจูง สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆพ้อกันอีกตามเคยนะจ๊ะ อันนี้เจ้าก็ พากันกำลังย่างแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสิหาเดี๋ยวพี่น้องสิคิดว่าเจี๊ยบหายไปไสเนาะจ้ะได้ยินแต่เสียงเนี่ยเด้หน้าตาพี่น้อง ก็บ่ได้แต่งหน้าเนาะจ้ะ แต่เจี๊ยบใส่เบิ่งลูกชายเนาะจ้านี่เด้ลูกชายพี่น้องก่อนสิออกมาข้างนอกหมอก็สิใส่เสื้อแจ็คเก็ตถุงเท้าอิหยังให้เรียบร้อยแล้วก็หมวกเนาะพี่น้อง บ่ให้เขา หนาว ให้ลูกชายได้เปิดหูเปิดตาคือกันเนาะจ้าเขาสิได้แบบ บ่เบื่ออยู่แต่บ้าน อยู่แต่ในห้องเนาะจ้ะ นี่เขาก็ได้แนม แนมแต่นอกต้นไม้ แฟนก็ย่างข้างหน้า ใบไม้ร่วงเต็มเลยพี่น้อง ใบไม้เยอะมาก แห้งแต่ ฝนตกสองมื้อติดต่อกันเนาะจ้ะ ตกแบบ ข้ามวันข้ามคืนสิ อืม ขออภัยหลายๆพี่น้องเมื่อกี้หลบ มีรถนะรถแท็กซี่ เบิ่ง เหลืองมาก สวน แถวๆต้นไม้แถวบ้านเจี๊ยบเนาะจ้ะ อันนี้ก็ร้านพิซซา พิซซา บ่รู้ว่าเปิดหรือยัง แม็กเพิ่นเห็นหมา หมาคนอื่นเนาะจ้ะ วันเสาร์ก็สิเงียบๆแหน่พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นช่วงแบบ วันหยุดเนาะจ้ะ แล้วก็ ฝนตกแบบนี้ อากาศครึ้มๆมันก็สิบ่ค่อยมีแบบเด็กน้อยออกมาเล่นส่ำใดเนาะจ้ะ ถ้าช่วงฤดูร้อนแบบช่วงแบบ ช่วงที่มีแดดดีดีจั่งซี้ ประมาณส่ำนี้ก็สิมีเด็กน้อยออกมาแล่นเล่นแล้ว มาเล่นย่างเล่น แต่ว่าอันนี้ก็สิบ่ค่อยมีเท่าใด อืม ครึ้ม แดดกำลังดีเลยพี่น้อง อันนี้แบบ สายสายมาแดดหาย อืม เบิ่งลูกชาย จุ๊กเอมินครับ เอมินครับอนุจะได้กลับไทยแล้วครับ <laughs> อืม มาย่างจั่งซี้ก็ดีเด้อพี่น้อง แบบ เจี๊ยบได้สูด บรรยากาศที่แบบหายใจโล่งแล้วจ้ะ บ่คือตอนอยู่แต่ในบ้าน ตอนอยู่แต่ในบ้านนั่นแบบ แบบว่าจั่งใดล่ะ หาย หายใจจั่งซี้ก็อยู่แต่ในห้อง อยู่แต่ในห้องแล้วบัดนี้มันอบ อบ อบอ้าว มันจั่งใดดอก อุดอู้แหมพี่น้อง มันบ่คือออกมาย่างซี้ มาย่างซี้โล่งแบบหายใจก็สะดวกเนาะจ้ะ ทางนี้เหลืองกว่าของหมู่เจี๊ยบอีก เหลืองหมดเลย อืม You see have color yellow so much.
Mm.
When we go Thailand, I think no have already.
No. When we go Thailand have snow.
Why you know?
We go Marraskuu.
Yeah, yeah, I know.
Last year this time have.
แฟนบอกว่าถ้าตอนหมู่เจี๊ยบไปไทยนั่น หิมะเริ่ม เริ่มมีแล้วตกแล้ว อือฮึ นกฮ้อง เขาก็พากันเอาหมามาย่างคือกัน ช่วงสิบโมงสิบเอ็ดโมงกำลังคนกำลังพากันเอาหมามาย่างหลายเนาะจ้ะ อืม เอมิน เอมินก็ คือสิหลับแล้ว <laughs> <laughs> เอมินก็เหมือนจะหลับแล้วพี่น้อง ตาเริ่มละงอยละงอยละงอย <coughs> อันนี้จากถ่ายบรรยากาศนะพี่น้องนะ บรรยากาศช่วงสิ ขนาดแค่จะไปได้ออก ออกจากบ้านยังเบิ่งเบิ่งเบิ่งจากต้นนี้เบิ่ง โอ้โห มันงามมากอีหลีเด้อพี่น้องขนาดในกล้องยังงามอ่ะมันมันเป็นใบไม้ที่แบบ แต่ละฤดูกาลมันเนาะ เปลี่ยนสีจั่งซี้แหมงามอีหลี ยุโรปมัน บอกว่าถึงว่าเป็นเมืองที่น่าเที่ยวบ่น่าเที่ยวเนาะพี่น้องมัน ใบไม้มันเปลี่ยนตามฤดูกาลแล้วก็ เพิ่นว่าจั่งใดล่ะธรรมชาติบางประเทศเด้อพี่น้องเนาะธรรมชาติมันก็ยังดีก็คือประเทศไทยเรานั่นแหละคือแบบน่าที่ท่องเที่ยวเยอะมากประเทศไทยขนาดขนาดเจี๊ยบอยู่ไทย เราก็ยังเที่ยวบ่หมดเนาะจ้ะ พี่น้องคิดเบิ่ง เจี๊ยบก็สิหาโอกาสแบบไปเที่ยวให้ได้เวลากลับไทยจั่งซี้ เพราะประเทศเราบ่อนท่องเที่ยวหลาย เยอะมาก ลูกชายแนม แนมคนย่างเนาะจ้ะ เพิ่นเห็นเขาย่างออกกำลังกาย อันนี้หมู่เจ้าก็สิฟ้าวย่างหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ ว่าฝนก็สิตก แต่ว่าเจี๊ยบเพิ่นเบิ่งในพยากรณ์อากาศน่ะเขาว่า ฝนบ่ตกเด้มื้อนี้ แต่ว่าฟินแลนด์มันเป็นแบบ <coughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้นะพี่น้อง <laughs> แต่อยากไปเชียงใหม่มากแบบอุตส่าห์วาง วางแผนกับแฟนไว้ว่าสิไปเชียงใหม่แบบ จะไม่ไปภูเก็ตแล้วอาจสิบ่ได้ไปภูเก็ตแล้ว อาจจะไปเชียงใหม่แทนสิเพราะแฟนยังบ่เคยไปเจี๊ยบก็ยังบ่เคยไปเนาะจ้ะบัดนี้ เบิ่งข่าวเขาว่าน้ำท่วมอุ้ยเหี้ยแล้วเนาะ น้ำท่วมเลยจ้ะ ก็เลยหมู่เจี๊ยบน่ะบอกนำแหละ ว่าแถวเชียงใหม่อะน้ำท่วม ถ้าสิไปก็ต้องเบิ่งข้อมูลดีๆเจี๊ยบก็เลยคิดในใจว่าถ้าตอนเจี๊ยบมันไปมันอาจสิลดแล้วหรือเปล่าหรือ หรือยัง ยังท่วมอยู่หรือ หรือจั่งใดเจี๊ยบก็ต้องเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ ถ้าว่าบ่ท่วมก็สิไปแต่ถ้าว่า ท่วมก็บ่ได้ไปแต่เราก็ต้องเบิ่งแบบ หลายๆอย่างอีกพี่น้อง ว่าสิได้ไปบ่แต่ในใจน่ะอยากไปเจี๊ยบอยากไปเที่ยวคือสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะจ้ะอยากไปแต่ก็ถ้าเบิ่งว่า ถ้าเอมินใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง เจี๊ยบก็สิพาไปเนาะจ้ะ อะฮะ โอ้ยขนาดพี่น้อง ใน พยากรณ์อากาศจะเบิ่งเมื่อกี้ก่อนออกมาหน่อยเดียวมันว่าบ่ตก นี่มันตกแล้วเนาะจ้ะ ตาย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  แต่ว่าไอ้นี่มันกันฝนอยู่พี่น้อง ไอ้ของลูกชายนี่ กันฝนเนาะจ้ะ เฮ้ย นี่แหละ ประเทศฟินแลนด์ ถ้าช่วงแบบใบไม้ร่วงสิเป็นจั่งซี้ตลอดเนาะจ้ะแบบ ใบไม้ร่วงกับฝนจะมาพร้อมกัน เฮ้ย ช่วงนี้สิออก ออกไปไสก็สิลำบากเนาะจ้ะ พี่สาวเจี๊ยบอยู่ ฟลอริดาก็ ถือถือว่าถูกเฮอริเคนบ่บ่ถูกเนาะจ้ะบ่อนที่เพิ่นอยู่เดะ แต่บ่อนอื่นน่ะถูกแต่บ่อนพี่สาวเจี๊ยบน่ะโดนปลายๆเนาะจ้ะโดนหางมัน โดนแบบ คือมาจั่งใดล่ะ ฝนเนาะจ้ะ โดนแค่ฝนแบบ ฝนโปรยๆแล้วก็ลม ลมแรงเนาะจ้ะ บ่ได้โดนคือแบบทางอื่นที่เป็นลูกเป็นแบบ แบบพายุเป็นแบบจั่งใดล่ะ ที่ว่าโดนแรงที่สุด ของพี่สาวเจี๊ยบก็แบบว่า สำหรับเพิ่นก็โอเค เพิ่นรับมือซุปีเนาะจ้ะเพิ่นก็หาซื้อแบบ น้ำ น้ำเป็นแพ็กอาหารแห้งอาหารหยังไว้ตุนไว้ ขนาดพี่สาวเจี๊ยบไปห้าง ไปห้างก่อนที่เกิด ก่อนที่สิเกิดไอ้พายุคน เฮอริเคนนั่น นางก็ไปหาเตรียมของซื้อหยังไว้แต่ว่านั่นไปซื้อพี่น้องเอ้ยของ แทบสิบ่มีนางว่าห้างแถวบ้านนางเนาะจ้ะ แถวที่นางอาศัยอยู่นะนางบอก <coughs> ต้องขออภัยหลายพี่น้อง พวกอาหารแห้งพวก ของจั่งซี้นางก็บอกว่าแทบสิบ่มีเลยแบบคนเขาตุนไว้เนาะจ้ะคนเขามาหาซื้อไว้ตุนไว้ ป้องกันเนาะพี่น้อง แต่ว่าพี่สาวเจี๊ยบนั่น นางว่าซุปีมันสิเป็นจั่งซี้แหละแต่ว่าสิบ่โดนแรง สิบ่โดนแรงส่ำบางบ่อนนะจ๊ะ นางอยู่ฟลอริดาก็จริงแต่มันอาจสิโดนหางๆนางว่าจั่งซี้มันบ่คือแบบพวกที่โดนจังๆนางก็สงสารเนาะพี่น้องเพราะว่าเขาต้องอพยพ อพยพหนีเนาะจ้ะ ต้องรอให้มันสงบสงบก่อนเราแฟไอ้ พี่สาวเจี๊ยบนางก็บอกเมื่อวานเมื่อวานเจี๊ยบโทรคุยกันเนาะจ้ะนางบอกว่าอาทิตย์หน้ามันสิมาอีกหกลูกนางว่าจั่งซี้ นางเลยว่าโอ๊ยตายตายตายจะขายของได้ไหมเพราะว่านางต้องไปหาซื้อของนะจ๊ะ เมื่อวานพี่สาวเจี๊ยบนางก็ไปหาซื้อของ ไปหาซื้อของไว้ขายเนาะจ้ะเพราะว่านางเปิดร้านขายอาหารไทยเนาะพี่น้อง นางก็ไปหาซื้อของเจี๊ยบก็เลยบอกว่าก็ไม่ต้องซื้อเยอะซื้อไว้แค่พอขายแบบ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีพายุมีฝนมีหยังบางเทื่อแบบคนเขาบ่ได้ออกมาย่างเนาะพี่น้องเราก็ต้อง save เงินเราไว้คือกันเราต้องซื้อแบบพอดี เอาแค่ว่าพอดีขายหมดขายได้จั่งซี้ แต่พี่สาวเจี๊ยบนางก็เป็นแบบว่า ขายส่งตามบ้านน่ะพี่น้อง ผู้ใดออเดอร์จั่งซี้นางก็ไปส่งนะจ๊ะ ไปส่งตามบ้านจั่งซี้นางก็สิแบบรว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 มให้มันได้หลายๆออเดอร์นางก็สิส่งจั่งซี้นะนางก็สิมีลูกค้าประจำเนาะพี่น้องทั้งฝรั่งทั้งคนไทย หลายเอเชีย เขามักกินอาหารไทยเนาะจ้ะ อีหลีเด้พี่น้องฝรั่งนี่มักกินอาหารไทยอีหลี ขนาดแฟนเจี๊ยบยังมักเนาะจ้ะ โอ้ เบิ่งเอมินอยู่ข้างในพู้น บ่เปียกดอกจ้ะเพราะว่าเพิ่นไอ้ รถนี่มันกันฝนได้ นี่เด้อันนี้มันกันได้ อืมสิหลับแล้ว <laughs> โอ้โหใบไม้ร่วงเต็มเลยพี่น้องเบิ่ง ตามถนนเอมินเอ้ยใบไม้ร่วงเต็มเลยลูก เจี๊ยบก็เพิ่งสระผมอาบน้ำมา <laughs> แม็ก คุณน่ะ <laughs> บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยจ้าเจี๊ยบสิยะฝากยางกลับบ้านนะพี่น้อง พบกันคลิปหน้านะจ้า บ๊ายบายพี่น้อง